จะมารีวิวยามาฮ่า jog นะครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
zr evo โฉมรู้สึกจะเป็นปี 2000 ขึ้นครับ ตัวนี้เป็น 2 จังหวะ 50 cc ครับ เริ่มจากไมล์ก่อนเลยครับ ไมล์ นี่เปิดสวิตช์ปุ๊บ เกียร์ก็จะกวาดเหมือนรถยนต์เลยนะครับ ในความพิเศษของตัวนี้นะครับ เป็นดิจิตอล ประกับก็เดิมๆครับ 2 สาย อันนี้ปุ่มสตาร์ท อันนี้ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำแต่ปกติ ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คันนี้ก็เป็นโลโก้ฟ้า โลโก้ฟ้าข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง 3 จุด นี่เป็นไฟท้าย อันนี้ก็เป็นแลมไฟเบรกนะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ ตูดก็ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย แล้วก็มาที่ครับสวิตช์กุญแจ อันนี้เปิด อันนี้ปกติ อันนี้คือเปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะ U-box ก็ใหญ่ใช้ได้ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ 1 ใบ อันนี้ก็เป็น auto roof เป็น2ทีนะครับ auto roof รถ2จังหวะต้องมี ตอนนี้เป็น2จังหวะนะครับ นี่ก็คือ ถังน้ำมัน ก่อนจะเปิดก็ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หมุน มีน้ำมัน นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ปิด ถ้าไม่กดเปิดไม่ได้นะ ต้องกดตัวนี้ก่อน ไม่กดเปิดไม่ได้ นี่ก็อยู่บล็อกใหญ่ๆเลยครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ นั่งสบาย มาดูจุดนี้ อันนี้ก็คือตัวล็อกคลัตช์กันขโมยนะครับ นี่ ถ้าเราสับตัวนี้ปุ๊บ เดี๋ยวตัวนี้มันจะปิด พอตัวนี้ปิดปุ๊บ มันจะ นี่ครับ กันขโมยอย่างเงี้ยครับ ล้อมันจะล็อก มันจะมาล็อกที่ตัวนี้นะครับ ล้อก็จะขยับไม่ได้ เดี๋ยวมาดูวิธีปลดล็อก วิธีปลดล็อกนะครับ เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ให้แน่นๆแล้วก็หมุน ดูที มันก็หมุน ล้อหลังก็จะหมุนได้ครับ มาดูข้างล่างกันบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นหูเกี่ยว ไม่แน่ใจว่าเขาเกี่ยวอะไรนะ เป็นหูเกี่ยวมา ท่อก็เดิมๆนะครับ กันร้อน อันนี้ก็เป็นโช้คเดิมๆก็จะมีกระป๋อง ไม่รู้ว่ามันเป็นลมหรือว่าเป็นแก๊สนะครับกระป๋อง ถ้าเปิดฝานี้มามันจะมีที่เติม ลมนะครับ แกะได้ เนี่ยต้องแกะใต้เนี่ย จะมีที่เติมลม อันนี้ก็เป็นโช้คเดิมๆนะครับ ล้อก็ เป็นล้อแม็กมาเลย ของยามาฮ่า เครื่องก็เป็น 5SU นะครับ คันนี้ผลิตจากไต้หวันนะ เดิมๆเครื่อง มาดูล้อหน้าครับ อันนี้ก็เป็นโช้คเดิม โช้คเดิมโรงงานปั๊มเดิมจานเดิม ล้อแม็กก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ล้อเดิมๆตรงรุ่นเลย อันนี้ไมค์ก็เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นเซ็นเซอร์ข้างในเป็นแม่เหล็ก สายก็เป็นสายไฟและไม่ใช่สายสลิงและ เป็นใหม่มาก ที่หน้าปัดมันถึงเป็น หน้าปัดถึงเป็นดิจิตอลนะครับ ไมค์เป็นดิจิตอลเป็นแม่เหล็ก ความพิเศษ ของสายไมค์แล้ว ล้อสวย หลายๆรุ่นก็เอาล้อของรุ่นนี้ไปใส่นะ ของยามาฮ่าจะใส่ได้หลายรุ่นครับ น่าจะปั๊มไต้หวัน โดยรวมๆก็จะประมาณนี้ครับ มาดูรอบๆ เดี๋ยวลองไปขับให้ดูครับ คันนี้มีกล่องมาด้วย1ใบน่าจะเป็นกล่องพอร์ตนะ เดี๋ยวลองไปขี่กัน